มาจ้ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันกับสาวนุชเด้อจ้า อืม นี่เลยจ้ะ อืมสาวใส่น้ำเลยเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำกับน้ำนัวๆเนาะจ้ะ อืม
สาวนุชพาแซ่บ
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวนุชอีกแล้วนะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวนุชก็ได้นี่เลยจ้ะ ตำหอยดองน้ำปลาร้าเนาะพี่น้องเนาะแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ กินกับผักกาดหอมหนอกเฮาเนาะพี่น้อง แจ่วนะจ๊ะ <laughs> แจ่วกับบักแตงหน่อยน้ำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่นี่เลยจ้ะ กินกับหอยดองเนาะพี่น้องเนาะ หอยแมลงภู่ดองเนาะนี่ สดนะจ๊ะ นี่ ขาดบ่ได้นะจ๊ะข้าวปุ้นเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าอืม สีสันสดใสคักพี่น้อง อืม ปาด แบบนัวเนาะจ้ะ อืม ปาดสุดยอดคักจ้ะพี่น้อง ความนัวบ่พอนะจ๊ะ หอยดองนี่ก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆหน่อยเนาะจักหน่อยนะจ๊ะพี่น้อง อืม นี่จ้ะพี่น้อง <laughs> ปาดตำแบบแซ่บเนาะจ้ะ กินกับข้าวปุ้นนะจ๊ะพี่น้องนี่ เส้นยาวๆเหนียวนุ่มนะจ๊ะเพีย นี่ ลดลงไปเลยเนาะจ๊ะ มาจ้ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันกับสาวนุชเด้อจ้ะ อืม นี่เลยจ้ะ อืมสาวใส่น้ำเลยเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำกับน้ำนัวๆเนาะจ้ะ อืม อืม หอยดองหอยแมงภู่ดองเนาะพี่น้องเนาะแซ่บๆแล้วจ้ะ อืม อืม นุ่มๆเนาะพี่น้องเนาะ ออกเปรี้ยวๆจักหน่อยหวานๆนะจ๊ะ บ่คาวเนาะจ้ะพี่น้อง อืม หอยนี่เขาเอามาดองแบบสดๆนะจ๊ะพี่น้องแซ่บจ้ะ นัวเข้ากันคักเลย ถ้าผู้ใดบ่มักตำก็เอามาซอยตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะพริกสดนะจ๊ะ กับกระเทียมเนาะพี่น้องเนาะกินได้เลยเนาะจ๊ะ อืม อืม สีสันแบบอืม จวดจ้าดมากพี่น้อง อืม จวดจ้าดจำได้ก็แซ่บคือเก่านะจ๊ะ อืม อืม นุ่มละลายในปากจ้ะพี่น้อง อืม อืมอืม มีข้าวเหนียวพร้อมจ้ะพี่น้อง อืม อืม ห้องท้องนะพี่น้องเนาะ ปาด เพีย นี่พี่น้อง ใส่ลงไปแล้วจ้ะ พุ่นนะ กินกับขนมเส้นขนมจีนกับแซ่บเนาะจ้ะพี่น้อง อืมตำหอยดองเฮาเนาะ อืม สีของน้ำหอยเนาะพี่น้อง อืม ทั้งเผ็ดทั้งนัวแล้วจ้ะพี่น้อง อืม อืม ป๊าดพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งนัวบักคักเลยเนาะจ้าพี่น้อง ตำหอยดองเนาะจ้าพี่น้อง เอาละเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวนุชกาขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเนาะจ้า ที่มาเบิ่งมากดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวนุชเนาะพี่น้อง สาวนุชก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะจ้าที่เขามาให้กำลังใจสาวนุชนำเนาะจ้า มื้อนี้สาวนุชก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้าสาวนุชก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะจ้า มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า